สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววชิราภรณ์ สิงห์จำเริญนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรณภาโสภาสินนะคะ
วันนี้เรามาอยู่กันที่ตู้ Laminar Air Flow นะคะ
ค่ะ เราจะมาเริ่มจากการกด on นะคะ ค่ะ เมื่อเครื่องเริ่มทำงานนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ เราจะเริ่มจากการที่เราจะต้องเปิด ยู วี ค้างไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ
ค่ะ เมื่อเปิด ยู วี เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะออกจากห้องเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของแสง ยู วี ค่ะ เพราะ ยู วี สามารถทำลายระบบสืบพันธุ์ของเราได้ค่ะ เมื่อครบ สามสิบ นาทีและทำการปิด ยู วี เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำการเปิดแสงค่ะ ปุ่มนี้นะคะเป็นปุ่มแรงลมที่สามารถเลือกระดับความแรงของลมได้ค่ะ ก่อนที่จะนำอุปกรณ์เข้าตู้นะคะ เราควรเช็ดมือล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพื่อฆ่าเชื้อจากร่างกายเราค่ะ หลังจากนั้นนำผ้าที่ทำการฆ่าเชื้อแล้ว มาฉีดด้วยสเปรย์แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อจะทำการเช็ดตู้เพื่อทำความสะอาดค่ะ เมื่อเช็ดตู้เสร็จแล้วนะคะ เราจะทำการเช็ดเครื่องแก้วด้วยแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพื่อป้องกันการปนเปื้อนค่ะ เมื่อทำปฏิบัติการทุกครั้ง เราควรจะจุดตะเกียงแอลกอฮอล์ เพื่อป้องกันการแพร่กระจายและการปนเปื้อนค่ะ และข้อควรระวังนะคะ เราไม่ควรนำถุงพลาสติก หรืออุปกรณ์ต่างๆ ไปปิดรูของพัดลมค่ะ เมื่อการทดลองเสร็จสิ้น เราจะทำการเก็บอุปกรณ์เพื่อทำความสะอาดตู้ค่ะ โดยจะใช้ผ้าที่ผ่านการฆ่าเชื้อและสเปรย์แอลกอฮอล์ค่ะ หลังจากนั้นทำการปิดไฟและเปิด ยู วี สามสิบ นาที เพื่อทำการฆ่าเชื้อตู้อีกครั้งค่ะ เมื่อเวลาครบ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ เราจะทำการปิด ยู วี และทำการกด on เพื่อปิดค่ะ
เรามาอยู่ที่เครื่อง Hot air oven นะคะ เป็นตู้อบลมร้อนสำหรับเครื่องแก้วค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ คือการเอาเครื่องแก้วใส่ตู้ค่ะ โดยการเปิดเครื่องเอ้ยเปิดเปิดตู้นะคะ
จากนั้นนำอุปกรณ์เครื่องแก้วใส่ตู้
หลังจากเอาเอาอุปกรณ์เครื่องแก้วไอใส่แล้วนะคะ เราจะทำการปิดตู้ค่ะ เรามาที่การตั้งค่าปุ่มนะคะ จะมีสี่ปุ่มค่ะ แต่ว่าส่วนมากเขาจะเซตไว้แล้วค่ะ ปุ่มแรกนะคะ เป็นปุ่มอุณหภูมิค่ะ เราสามารถเลือกค่ะว่าจะเอาขนาดไหน อันนี้คือตัวอย่างนะคะ เราจะเอาที่ประมาณ อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบค่ะ แล้วก็กดตรงนี้นะคะ เพื่อเป็นการล็อกการตั้งค่าค่ะ แล้วก็มาเลือกที่เวลานะคะ เราจะเอาที่ประมาณ หนึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วก็กดล็อกการตั้งค่าค่ะ พัดลมแล้วก็เลือกค่ะ เราจะเอาที่ประมาณ อ่า ยี่สิบค่ะ แล้วก็ล็อกเลยค่ะ เครื่องเริ่มทำงานแล้วนะคะ จากนั้นรอเวลาตามเครื่องกำหนดค่ะ ก็คือหนึ่งชั่วโมง เราค่อยมาดูกันนะคะ เมื่อตู้อบเสร็จแล้วนะคะ เราจะทำการใส่ถุงมือค่ะ เพื่อกันความร้อนในการเอาเครื่องแก้วออกจากตู้นะคะ
เมื่อเครื่องหยุดทำงานแล้วและอุณหภูมิในเครื่องลดลง สามารถเปิดและนำเครื่องแก้วออกมาได้เลยค่ะ หลังจากนั้นปิดประตูให้มิดชิด
เมื่อนำอุปกรณ์ออกแล้วนะคะ เราจะทำการปิดเครื่องแล้วก็ถอดปลั๊กได้เลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเครื่อง Autoclave ค่ะ โดยสิ่งแรกที่เราต้องเช็คก่อนนะคะ ก็คือน้ำในตัวเครื่องค่ะ หากน้ำยังไม่ท่วมตะแกรงด้านในนะคะ ให้นำน้ำกลั่นนะคะ มาเติมให้ท่วมนะคะ ย้ำนะคะว่าต้องเป็นน้ำกลั่นค่ะ ไม่สามารถใช้น้ำประปาได้นะคะ แล้วก็เราต้องเช็คน้ำตัวถังด้านนอกนะคะหากไม่มีนะคะ ให้ทำการเติมน้ำกลั่นค่ะ เมื่อใส่น้ำกลั่นเสร็จแล้วนะคะ ให้ทำการใส่ถังกลับไปที่เดิมนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาของที่ต้องใช้เข็มนะคะ ใส่ในตะแกรงค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็นำตะแกรงลงไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ปิดฝาให้แน่นสนิทเลยนะคะ ทำการหมุนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าฝาของเราจะแน่นสนิทนะคะ เมื่อใส่ของเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการเสียบปลั๊กค่ะเมื่อเสียบปลั๊กเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการเปิดคัทเอาท์นะคะ แล้วก็กด push on นะคะ เครื่องก็จะทำงานแล้วค่ะ เมื่อครบเวลาที่กำหนดนะคะ เป็นเวลาประมาณ สอง ชั่วโมงค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาดูที่ความดัน ไอนะคะ หากเข็มความดันไอของเราอยู่ที่ศูนย์นะคะ แสดงว่าเปิดได้ค่ะ แล้วก็อุณหภูมิต่ำกว่า แปดสิบ องศานะคะ โดยการเปิดของเรานะคะ เราก็จะทำการกดปิดก่อนค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะทำการปิดคัทเอาท์ก่อนนะคะ จากนั้นนะคะก็ถอดปลั๊กค่ะ เช็คดูความดันไอของเครื่องนะคะ เมื่อความดันไออยู่ที่ศูนย์และอุณหภูมิต่ำกว่า แปดสิบ องศานะคะ เราก็จะทำการเปิดค่ะ โดยข้อควรระวังนะคะ เราจะต้องใส่ถุงมือก่อนนำของออกค่ะในการเอาของออกนะคะ เราต้องระวังไอร้อนด้วยนะคะ